สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะ จะพามาดูเจ้า TRIUMPH Streettwin นะนี่คันนี้นะครับ เป็นรถจดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โมเดลใหม่แล้วนะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ สภาพรถนะต้องบอกว่าเหมือนใหม่เลยนะคันนี้มีชิวหน้ามาให้แล้วนะครับ กาดหม้อน้ำมีให้ ยางหุ้มโช้คมีให้นะครับ นี่นะครับ ดูสภาพรถนะ crash bar มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์สวยๆนะครับนี่เครื่องยนต์สวยๆเลยนะครับอ่านะฮะคันนี้นะครับเป็นโมเดลใหม่นะครับ มีปุ่มโหมดมาให้แล้วนะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดรถหรือโหมดเลนนะครับ เราสามารถเลือกขับขี่ได้เลยนะครับ นี่และยังมี rack ข้างมาให้ด้วยนะสำหรับการติดตั้งกระเป๋านะฮะ ลูกค้าท่านใดอยากติดตั้งกระเป๋าเท่ๆนะครับ ไม่ต้องซื้อ rack ครับ คันนี้มี rack มาให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะสนใจนะ ติดต่อเซลเอ็กได้โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมฝากติดต่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ